เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับก็สำหรับ ไอ ดี ตัวละครนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ เกือบจะเป็นประมาณสองเดือนได้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี ตัวละครนี้นะครับเป็นแนะนำผู้เล่นใหม่นะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะหมดปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับผมคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลุยกันต่อนะครับเราจะมาทำภารกิจกันต่อนะครับผมคุณผู้ชมครับก็เป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่สนใจจะทำของต่างๆนะครับหรือว่าจะให้ผมลุยตามสถานที่ต่างๆผมรับลุยตามสถานที่ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับก็มีอีกมากมายนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook นะครับหรือว่าแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับก็คือตอนนี้ผมที่ผมเล่นเนี่ยมันมีอยู่สาม ไอ ดี นะครับก็คือ ไอ ดี หลักนะครับแล้วก็มี ไอ ดี รองส่วน ไอ ดี นี้ก็คือเป็น ไอ ดี ที่สามที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับผมก็คือ ไอ ดี ที่สองเนี่ยที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับคือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับแต่ว่าของพวกถิ่นฐานอะไรพวกนี้ฟูลหมดเลยนะครับผมก็ผมยังว่าผมจะตัดสินใจคือผมจะปล่อยนะครับคือผมไม่มีเวลาเล่นนะครับผมเล่นสาม ไอ ดี คือไม่ไหวนะเปลี่ยนสลับไปสลับมานะครับก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับว่ามีอะไรประมาณไหนนะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยภารกิจกันต่อนะครับผมก็เหมือนเดิมนะมันจะมีคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเป็น อี พี ที่สิบสามนะแต่อันนั้นผมจะเป็นไลฟ์สดนะครับก็คือหาของมาประกอบมินิแวนนะครับแล้วก็ตอนนี้คือผมหาของมาประกอบได้บางส่วนแล้วครับตอนนี้ขาดพวกยางขาดเลนนะครับแล้วก็ขาดล้อ เอ ที วี นะครับก็คือขาดสามอย่างนี้นะส่วนมากตอนนี้ที่หายากก็คือล้อ เอ ที วี นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ถิ่นฐานกันนะครับก็สำหรับเป้าหมายวันนี้ของผมนะผมจะไปหาเลนนะครับผมส่วนไอ้ยางเนี่ยก็คือผมสามารถไปหาที่ท่าเรือได้นะครับแล้วก็ก็คือเอาเอาเป็นว่าผมจะหาเลนกับล้อรถบรรทุกเนี่ยก็คือเหมือนล้อ เอ ที วี เออล้อรถบรรทุกก็แล้วกันคุณผู้ชมโอเคผมจะหาสองอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าหาไหนได้ก่อนก็เดี๋ยวจะเอามาใส่ก่อนนะครับแต่ผมว่าเลนน่ะน่าจะหาง่ายกว่าล้อรถบรรทุกนะครับผมคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยหาของกันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่ขึ้นมานะครับผมผมลืมนะผมลืมว่าถ้าผมมาอีเวนต์เนี่ยผมจะต้องหาของเอามาใส่ให้กับไอ้ทอมนี่ด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองหาของในนี้ก่อนนะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับผมหรือว่าถ้าเราจะต้องถอดของเราก็คงจะต้องถอดให้มันนะที่ยังกดไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวหาของมาใส่ให้มันก่อนนะครับพวกขวานนะครับอ๋อมันมีสามช่องนะครับผม ทุบไม่ได้นะใช้ขวาน ขวานเหล็กอย่างเดียวนะครับผมไว้ตัดต้นต้นไม้นะครับ ก็ถอดให้เกือบจะหมดตัวนะครับผมรองเท้าเสื้อหมวกให้มันไปหมดเลยนะครับผม เย้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเอาคืนเลยครับแค่นั้นแหละให้มันออกมาเพราะว่าเราเดินมาเมื่อกี้ครับผมลองทดสอบเดินนะครับใส่ของให้มันแล้วมันไม่เดินนะครับผม โอเคก็ให้มันตัดไม้โอ๊กให้เราไปเลยนะครับ แต่ผมมีวิธีนะครับก็คือถ้าเราอยากจะตัดไม้โอ๊กเนี่ย ก็ให้มันตัดก่อนเจ็ดครั้งนะครับพอครั้งที่แปดเราก็กดทีเดียวนะ แบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ไม้เลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับใครจะตัดก็มีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องเอาไปใส่กล่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอได้พวกไม้โอ๊กเยอะๆอะไรประมาณนี้สุดท้ายผมก็ต้องเอากลับไปบ้านอยู่ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีของ ในอีกกล่องนะครับให้เรานะครับผมก็คือเหมือนประมาณว่าให้เราทำภารกิจช่วยมันตัดไม้โอ๊กอะไรประมาณนี้แล้วก็คุ้มครองไอ้ทอมไว้ด้วยนะครับอย่าให้มันตายนะครับผม โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ไล่ตัดไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ของไปประมาณเท่าไหร่ก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมอันนี้ผมก็จะเอาไม้กลับไปด้วยนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะว่าจะเอาอะไรกลับไปนะครับผมหรือว่าจะกลับมาเอาอีกรอบก็ได้นะครับเพราะว่า เราสามารถกลับมาที่นี่อีกรอบได้นะครับเพราะว่ามีเวลาบอกอยู่นะครับผมว่าเหลือกี่ชั่วโมงกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาลุยต่อที่ยอดแหลมหินปูนเลยนะครับผม อันนี้ผมก็จะมาหาเปิดกล่องดูนะครับดูว่าจะมีล้อรถบรรทุกให้หรือเปล่านะครับผม โอเคได้ปืนพกสั้นมาหนึ่งกระบอกนะครับผมไม้ผมจะไม่เอาไปแล้วผมจะเอาไว้นี่แทนนะครับผม ไม้นี่ยังหาง่ายอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปไล่เปิดต่อนะครับ ออกไปรอบนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมล้อก็ไม่ได้นะแล้วก็ไอตัวเลนก็ไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ไล่เอาของที่เราเก็บมาได้นะไล่เก็บตามกล่องก่อนนะครับ ก็ไล่เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมของไปลุยข้างนอกต่อนะครับผม เอ่อการ์ดอันนี้เดี๋ยวผมไปลุยบังเกอร์ต่อกันแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมลืมไปเลยนะ ผมสร้างอู่ได้แล้วนะครับผม เอาไว้จอดมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าไม่มีอู่มันมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับมันไกลนะมันเดินไกลนะครับผม เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับก่อนไปลุยเดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันมีแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคก็ถังเปล่าเก็บไว้ในนี้นะครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ อันนี้ก็มีอีเวนต์มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาพอดีนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยที่อีเวนต์กันก่อนนะครับ อันนี้ตอนแรกผมว่าผมจะเอาน้ำมันด้วยนะครับแต่ว่าดูไปดูมาซอมบี้มาเยอะนะครับไม่ทันนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาลุยที่ AirDrop ต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีโอกาสได้เลนเหมือนกันนะครับผมที่ AirDrop นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เลนหรือเปล่านะ ส่วนมากนะครับเลนที่อ่าเอาง่ายๆเลยของที่เราต้องการอ่ะมักจะไม่ออกนะครับส่วนน้อยนะ พอเวลาเราได้แล้วนะมันจะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะเกมนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมตอนนี้เราได้เลนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่อ่ามินิแวนของเรานะครับเราจะไปซ่อมมินิแวนนะ โอเคตอนนี้ได้เลนมาหนึ่งชิ้นนะครับเราต้องการแค่หนึ่งชิ้นแค่นั้นนะครับผม ก็เอาของมาใส่เลยนะครับ โอเคตอนนี้ขาดล้อรถบรรทุกแล้วก็ยางนะครับยางเนี่ยมันหาง่ายนะไอประเด็นก็คือล้อรถบรรทุกนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปตามหากันนะครับผมไม่แน่ใจว่าในคลิปนี้จะได้หรือเปล่านะครับผม ตอนนี้กระเป๋าก็เต็มนะครับผมเดี๋ยวเอาของมาไว้ที่บ้านก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปลุยที่บังเกอร์ A ต่อนะครับผมคุณผู้ชมครับเพราะว่า เออผม เดาๆเอานะครับมันน่าจะออกให้นะสำหรับล้อรถบรรทุกนะครับผม แล้วก็มี dealer โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป dealer ก่อนนะครับครับโต๊ะยาไปด้วยนะครับ ก็เอาไปแลกก่อนเพื่อเราจะได้ล้อรถบรรทุกนะครับอันนี้คือเสี่ยงดวงเลยนะดูว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับกับแลกโต๊ะยานี้นะ ไม่คุ้มเลยนะครับได้ท่อเหล็กมาอันเดียวเอง ก็เดี๋ยวมาลุยที่ ขบวนที่ถูกทำลายก่อนนะครับผม เพื่ออาจจะ drop ล้อนะ อันนี้ก็ตั้งแต่เล่นมานะครับก็อันนี้ผมมาครั้งแรกเลยนะขบวนที่ถูกทำลายนะครับผม ก็ถ้าใครมาครั้งแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะแบบแบบเดียวกับที่ผมเล่นนี้เลยนะครับ แต่ว่าของเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะ drop เหมือนกันหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลุยบังเกอร์กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้บัตรแดงของผมนะครับมี ยี่สิบแปด ใบ บัตรเขียวมี สิบเก้า ใบ โอเค ตอนนี้ผมต้องการบัตรเขียวหนึ่งใบ แล้วก็บัตรแดงอีกสองใบนะครับ เพื่อที่จะเปิดกล่องนะครับผม เอ่อ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ คือถ้าพอมีอาวุธปืนแล้วนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เปิดโหมดยากนะครับ แล้วก็ลุยแค่ชั้นสามชั้นเดียวเลย เพราะว่าไอ้บัตรแดงเนี่ยที่มันจะเปิดเนี่ย คือผมว่ามันคุ้มกว่านะครับก็คือเปิดทีเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยโหมดยากเนี่ยเราไปลุยกับไอ้เจ้าตาบอดนะไอ้ไอ้ตัวบอสนะครับ ก็คือเราลุยมันครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้บัตรแดงเนี่ยก็คือสิบใบ ก็คือตีง่ายๆเลยลุยลุยแค่สามครั้งนะครับผมก็จะได้บัตรแดงแล้วสามสิบใบนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ คือเราไม่ต้องมาแบบเสียเวลาลุยชั้นหนึ่งชั้นสองเอ้ยชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อะไรอย่างนี้เลยนะครับผม คือถ้าผมเล่นนะผมเล่นแบบนี้โอเคกว่านะครับ ผมว่ามันคุ้มกว่านะ อันนี้ก็เป็นนิ้วที่ว่าได้จากขบวนที่ถูกทำลายนะครับ มาเปิดในนี้นะครับผม อ่า ก็จะได้อาวุธปืน ปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกนะครับผม เดี๋ยวผมเอาของไปไว้ด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยลงมาอีกทีนะครับ ก็อันนี้ผมเคลียร์ของนะครับผมแล้วก็เอาของไปเก็บไว้ที่บ้านมาแล้วนะครับ อันนี้พวกอาวุธนี้ผมก็จะเตรียมไปนะครับ อันที่จริงอ่ะอาวุธปืนอ่ะมันใช้ไม่ไม่เยอะขนาดนี้หรอกนะครับ แต่ว่าผมเตรียมเผื่อไว้ก่อนนะเผื่อผมพลาดนะครับ อันที่จริงอ่ะถ้าสู้กับบอสตาบอดอ่ะใช้ไม่ถึงสามกระบอกนะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชม ได้เวลาเปิดโหมดยากแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ ก็จากที่เราเปิดโหมดยากนะครับ เราก็จะได้พวกสร้อยพวกสมุดนะครับ พวกอาร์มนะ ก็เอามาใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะแลกแผ่นดิสนะครับผม แผ่นดิสอันนี้ก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคล้ายๆแบบ AirDrop นั่นแหละครับผม เดี๋ยวมันจะสุ่มออกมาให้นะครับ ที่แผนที่โลกนะครับ แต่อันนี้ผมเอาใส่ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาบัตรบังเกอร์นะครับ ไปแลกของก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอันไหนที่ไม่จำเป็นก็เราเอาไว้ด้านบนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอา เอ่อ ลงไปเอาของนะครับ กระเป๋าเราน้อยด้วยเนาะ ช่องใส่ของน้อยนะ แค่ยี่สิบช่องเองนะครับ อ่าครับผม คุณผู้ชม เปิดนะครับ โอเค ไปดูกล่องนี้ก่อนนะครับ โอเค คุณผู้ชมได้ปืนหนึ่งกระบอกนะ แต่อันนี้ได้เยอะนะครับ ได้พิมพ์เขียวมาด้วยนะครับ อ่า ได้ชุดสองชุดนะครับ เป็นชุดสวาทกับชุดทหารนะครับ เดี๋ยวพวกชุดพวกนี้มันจะมีชุดสวาทหรือว่าชุดทหารอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาไว้สำหรับลุยบังเกอร์นะครับส่วนพวกชุดธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ที่บ้านนะครับเพื่อที่จะไปลุยตามป่าตามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็พวกชุดทหารกับชุด สวาทนี่เดี๋ยวเอาไว้แค่ลงบังเกอร์อย่างเดียวก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะก็ไล่เก็บของต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านกันนะครับ ก็เก็บของจากที่บังเกอร์นะครับก็เอามาไว้ที่บ้านนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมนะเมื่อกี้เราเอาแผ่น disc ไปใส่ ที่ terminal นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บไว้ที่นี่ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บของกันต่อนะครับ ไปครับผมคุณผู้ชม ก็สำหรับกล่องที่ใส่แผ่น disc นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมันจะขึ้นให้ใน map เราเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเคคุณผู้ชมได้ เอ เค หนึ่งกระบอกมี วี เอส เอส ด้วยแล้วก็ ซี โฟร์ อีกสองนะ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องกลับไปบ้านก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาของไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเอาอีกรอบนะครับ ก็เอาของเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้กล่องไม่พอใส่นะครับผมก็เกี่ยวกับพวกชุดพวกอะไรต่างๆนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมยังขาดล้อรถบรรทุกนะครับแล้วก็ขาดยางเนาะเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะไป ลุยชั้นใต้ดินท่าเรือนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมผู้ชมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ